สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อมครับ มื้อนี้บ่าวต้อมสิพาพี่พาน้องมาตัดหน่อไม้ครับ มาหาหน่อไม้ไปแกงอีกคือเก่าครับ ยามมื้อเช้า มาหากินหาอยากคือเก่าครับ กับบ่าวต้อม มาถ่าเบิ่งถ่าลุ้นว่าบ่าวต้อมสิได้หน่อไม้บ่ครับ สำหรับอยู่นี่ก็เป็นกอไผ่ครับ เป็นกอไผ่ มาบ่าวต้อมสิมาหาหน่อไม้ ก็สิเป็นหน่อไม้พิเศษแหน่ เป็นหน่อไม้โบราณครับ เป็นหน่อไม้แบบว่าอยู่ในป่า ในอันนี้ เป็นหน่อไม้โบราณเนาะ เป็นหน่อไม้หนามแบบผู้เฒ่าเพิ่นเอาไว้แต่ก่อนแต่กี้พุ้นล่ะครับ สำหรับกอนี้ก็กอเย้ย เกิดตั้งแต่บ่าวต้อมบ่ทันเกิดพุ้นครับ เพราะว่าผู้เฒ่าบ่เพิ่นปลูกไว้รุ่นปู่ย่าตายายพุ้นล่ะครับ มาบ่าวต้อมสิพามาหา สำหรับมื้อนี้ก็ฝนตก ฝนตกมาได้ 4-5 มื้อแล้วครับ ฝนตกติดต่อกันมา 4-5 มื้อ หน่อไม้ก็คือสิเกิดแล้ว ไปหาครับ อุปกรณ์หาหน่อไม้ก็บ่มีหยังหลายครับ แต่งโตก็มีอยู่ มีดพร้าครับ มีดพร้าอยู่ แล้วก็มีรองเท้าบูท แล้วก็แต่งโตแบบกันหนามแหน่จักหน่อย ไปครับ หลังจากที่มาฮอดกอไผ่แล้วก็มาส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งกอนี้ก่อนเนาะ ว่าสิมีบ่ อู้ อู้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อู้ หน่อไม้ครับ หน่อไม้ นี่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว เป็นหน่อไม้ครับ นี่ หน่อไม้ครับ โชคดีครับ มื้อนี้โชคดี โชคหมาน มาพ้อหน่อไม้ มา หลังจากที่มาหาก็ได้พ้ออีหลีครับ นี่ นี่ มา บ่าวต้อมก็สิสับเอาเนาะ สับ มา อู้ หลังจากที่สิสับหน่อไม้ก็สิถางป่าออกก่อนครับ ถางป่า เพราะว่าหนาม อู้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ หนามเด้อ โอ้ เห็นบ่ครับ หนามไผ่ หลายคัก มื้อนี้บ่าวต้อมก็มาผู้เดียวครับ สับหนามออกก่อน พอได้เข้าไปให้มันถึงหน่อไม้ครับ พอได้สับเอา มา พอแล้ว เรียบร้อยครับ มื้อนี้ได้หน่อไม้แล้วหนึ่งหน่อ หน่อก็พอดีงามครับ อุ้ย หน่อไม้มีแต่อันงามๆ พอดีแกงแซ่บๆครับมื้อนี้ ไปเบิ่งอีกต่อไปครับ หาอีก ข้างใหม่อีก สิมีบ่ อู้ มาครับ มาพ้อกอใหม่อีก บ่าวต้อมก็สิเคลียร์หาอีก อู้ พ้อแล้วครับ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ป๊าดโถ งามๆเลยหน่อนี่ อู้ หน่อไม้งามๆเลยหน่อนี่ มา ให้พ้อหน่องามๆ ขาวๆอวบๆเลยครับ อู้ย พี่น้องเบิ่ง มีแต่อ่อนซ้อน หน่อขาวๆอวบๆงามๆเลย ออกสีชมพูเลยหน่อนี่ มา พ้อแล้วก็สิตัดครับ บัดนี้ บ่าวต้อมสิตัดเอา มาก็บ่ได้พาเสียมเนาะครับ สิเป็นบ่าวต้อมสิพามีดมา มา มีดฟันเอาครับ ขาดแบบสวยงามเลยครับ อุ้ย ของหน่อไม้งามคักพี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนหลายคัก ไป ได้อีกหน่อหนึ่งแล้วครับ ก็สิหาวนมาทางพี้ เอาวางไว้นำหมู่มันก่อน นี่ได้สองหน่อแล้ว ไป อันนี้ใบหกๆ ครับ เดี๋ยวบ่าวต้อมสิเคลียร์หาเบิ่งพ้อบ่ เผื่อมีหน่อไม้ใบหกๆ อยู่นี่ มา เคลียร์ก็สิได้เอามีดเคลียร์ อู้ คือเห็นยอดมันแล้วครับ ยอด เอ้า มีครับ มีครับ นี่ อยู่นี่ก็มี ปาด ยอดอวบๆ ขาวๆ คือกันครับ เคลียร์ใบมันออกเห็นพอดี นี่ มันก็ลี้ซ่อนอยู่ในใบนี่แหละเนาะ ปาดโถ งามครับ หน่อนี่ก็งาม แต่ว่าตัดยากแน่ หน่อนี่คือสิตัดยากครับ เดี๋ยวงัดเบิ่งก่อน อยู่ทางใด อยู่ทางพุ้นครับ เดี๋ยวบ่าวต้อมสิอ้อมมาทางพี้ โอ้ ตัดบ่ได้ ตัดบ่ได้ ต้องใช้อุปกรณ์ใหม่ครับ สิเป็นมีดน้อย นี่บ่าวต้อมก็พกมาอยู่ มา พกมีดน้อยมาอยู่ มีดน้อยก็สิเสียบเอาครับ หลังจากสิเสียบมีดน้อยเข้าไปแล้วก็สิหักเบิ่งได้บ่ เอ้ย เอายากพอสมควรครับ บ่มีเสียม บ่ทันขาดอยู่ คันสิปาดขึ้นสูงๆ หม่องอ่อนๆ ก็ย้านบ่ได้หลายครับ ก็เลยปาดต่ำๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าหน่อไม้ยังน้อยอยู่ ย้านไปถืกบ่อนอ่อนมันขาดถิ่มครับ เสียดาย หน่อไม้ก็หายากเนาะ ได้มาแล้วครับบัดนี้ ได้มาแล้ว อู้ น้ำหน่อสวยๆ งามๆ เลยครับ อวบๆ ขาวๆ เลย ไป โอ้ โชคดีคักครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย บ่าวต้อมว่าแต่สิมาบ่หมาน มาฮอดผันหมานครับ ฮอดผันหมานได้หน่อไม้มา มาพ้อหน่อไม้ สำหรับมื้อนี้ก็ได้แล้วครับ ได้หลายหน่อแล้ว ไป เอาหน่อไม้ไปใส่รถกันเลยครับบัดนี้ ใส่รถ บ่าวต้อมก็ถือเอา ก่อนอื่นก็สิเก็บมีดก่อนครับ ไป <coughs> ได้เรียบร้อยครับ สามหน่อ โอ้ หน่อไม้ หน่อบักใหญ่สามหน่อ บ่าวต้อมก็ตัดไว้อยู่พุ้นอีกหน่อหนึ่ง เป็นสี่หน่อครับ มื้อนี้มันหมาน ไป ย่าง อันนี้ก็สิเป็นคอกหมูเก่าครับ คอกหมูเก่า นี่ก็สิมีกองเฟือง เรียบร้อยครับ ได้ เอามาใส่รถ ใส่รถครับ ใส่กะต่า มากับรถคู่ใจคือเก่าครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้อมก็สิได้เอาหน่อไม้ไปปอก เพื่อสิได้แกงทำอาหารก่อนครับ ไป ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ